ใครที่กำลังหาบุฟเฟ่ร้านชาบูหม่าล่าไต้หวันนะคะ ที่มีหม้อยกแบบนี้พร้อมเตาปิ้ง 6แบงค์แดงก็สามารถทานได้แล้ว
มี
แล้วเนื้อเขามีหลายแบบด้วยนะคะ สั่งได้กันแบบจุกๆไปเลย 2 ชั่วโมงเต็มบุฟเฟ่นี้สำหรับ
บุฟ
2 ท่านขึ้นไปนะคะแล้วเราก็สั่งกุ้งมาด้วยค่ะ
แล้ว
ทุกคนกุ้งที่นี่เขาก็ใหญ่เหมือนกันนะ มากินหม่าล่าไต้หวันที่ถูกต้องแล้วต้องสั่งเต้าหู้ไต้หวันมาด้วยโอ้แล้วลูกชิ้นที่นี่อร่อยมากทุกคนรู้สึกว่าแป้งเลย
ปลาท้อง ไม่รู้
แล้วหม้อที่นี่เขายกได้ด้วยนะ
ตัดปัญหาในการหาเนื้อหาย
แล้วเราก็เพิ่มเตาปิ้งย่างมาค่ะเขาก็จะสาธิตให้เราก่อน
พี่ พลิกด้านเขาก็จะทาน้ำซอสลงไปนะคะ
พับเข้ากันแบบนี้เลย
จังหวะเอาขึ้นเตาเนื้อหอมมาก เขาก็จะใส่ผักที่เขาเตรียมลงไปหอมโรยกับว่างๆ powder แค่นี้ก็แบบสามารถทานได้แล้วค่ะทำตามเลยค่ะ
ต้อง
เพราะว่าสูตรนี้คือแบบอร่อย Saengokpak บุฟเฟ่นี้เขาก็จะมีขนมหวานให้คนละหนึ่งอย่างนะคะ ก็อันนี้เป็นกุยหลิงเกา
เสิร์ฟมาพร้อมกับนมสด หรือจะเป็นอัลมอนด์พุดดิ้งโรยด้วยแยมกุหลาบ และอย่าลืมเช็คอินกันนะคะ ก็จะได้รับ soft serve แบบนี้เลยจากนมโคแท้ๆราคาดีแบบนี้ต้องแวะมาแล้วนะคะร้านว่างๆ Terminal 21 อโศกเลย
ทำ และ เธอ